อ้าวแม่จะรู้ไหมเนี่ย
นี่นะฮะ หลังจากที่
ยังไม่ได้ปูเลยนะ
เราไปจองเตียงสองชั้นที่อินเด็กมานะฮะ
ยังไม่ได้ปูเลย
วันนี้เขาก็มาประกอบให้เรียบร้อยแล้ว โอ้โห
โอ้ถึงเพดานเลย
ยิ่งใหญ่สวยงามอลังการมาก
ยิ่งใหญ่
ใช่ มันมีหัวเตียงที่ไว้วางของได้ด้วยอ่ะแจ๋วอ่ะ
ใช่
แล้วนี่
แล้วมีชั้นหนังสือด้วยนะชั้นเขียนหนังสือได้
อ๋อ อันนี้คือชั้นเหรอ
ไม่ใช่ชั้นแบบเป็นกล่องใส่อะไรได้
เป็นกล่องใส่ของเหรอ
ใช่แล้วก็เขียนหนังสือบนนั้นได้พับมาแล้วก็เขียน
อ๋อ ก็คือ
ไม่ใช่คน พอปิดออกมามันก็จะเป็นเหมือนเราเขียนหนังสือตรงนั้นได้
อ๋อ
อันนี้ปิดโชว์พ่อหน่อย
เดี๋ยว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 
ปิดได้เลย
ลองดันไปให้สุดได้ไหม
ดึงแรงๆไม่สุดแล้วพ่อสุดแล้วพ่อ
เหรอ
สุดแล้วสุดแล้ว
แล้วแล้วจะเราดึงกลับมาต้องทำไงอ่ะ
ดึงได้เลยดึงได้เลยโยกแรงๆกลับมาได้เลย
อ๋อ มันเป็นโชคอะเนาะ
อืม
อ๋อ เครื่องนี้การกระแทกอะเนาะ
อืมระวัง
อืม
ตกใจ
อ๋อ นี่ใช้เวลาประกอบ
เกือบสองชั่วโมง
เกือบสองชั่วโมงเนาะผมก็ก็
น็อตเยอะ
สมควรสองชั่วโมงแหละเพราะว่ามันใหญ่มากเลยอะ
น็อตเยอะ
ทีนี้ก็
บาย
คิวของคุณพ่อแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาเปลี่ยน ทำหลอดไฟให้มันสว่างเพราะว่าหลอดไฟเสีย
เบอร์รี่กลัวผีอะเมื่อวานเบอร์รี่อยู่กับน้องอะแล้วน้องไฟน้อง